สวัสดีครับผมวันนี้นะครับผมก็มา fitting นะครับผมละครเรื่องเจ้าสาวในสายลมนะครับผมของทางเชงนะครับผมรับบทเป็นอนาคินนะครับผมก็มาดูกันว่า character จะเป็นยังไงนะครับผมฝากด้วยนะครับ
Merry Christmas สวัสดีครับซีนุนิวนะครับ วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมนี้พวกเรามีนัดกันที่งาน The Face Shop Xmas Party นะครับพวกเราก็เตรียมโชว์สุดพิเศษที่ไม่เคยโชว์ที่ไหนมาก่อนให้ทุกคนได้รับชมกันครับ แล้วก็จะมีกิจกรรมสนุกๆต่างๆ มากมายให้ทุกคนได้ร่วมสนุกแน่นอน
แน่นอนครับผมบอกเลยครั้งนี้ไม่ได้เจอพวกเราแค่สองคนนะครับผมมีเน็ตกับเจมส์ด้วยนะครับผม Welcome the Face Shop Family ครับเน็ตเจมส์นี่เรามาดูกันว่าเราสี่คนเนี่ยจะมีโชว์อะไรสุดพิเศษ
ใช่ครับ เปิดจองบัตรพร้อมกันวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้นะครับ เวลา สิบ โมงตรงทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เดอะเฟซช็อปเอ็กซ์มาสพาร์ตี้ ดอท คอม นะครับ หรือติดตามรายละเอียดต่างๆ ได้ทางโซเชียลมีเดียของทาง The Face Shop Thailand ได้เลยครับ
อย่าลืมตั้งนาฬิกาปลุกนะครับผมเพราะว่าคริสต์มาสนี้เนี่ยอยากมีความทรงจำมีความรู้สึกดีๆกับทุกคนนะครับผมมาดูกันเยอะนะครับ
ใช่ครับ Jingle bell Jingle bell Jingle
เจอกันครับ Jingle all the way. Da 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 da.